อันนี้นะครับคือสื่อนะครับ สื่อนะครับชุดสาธิตนะครับการต่อวงจรไฟฟ้านะครับ อันดับแรกนะครับเราจะมาเรียนรู้อุปกรณ์ก่อนนะครับ อันนี้นะครับเป็นเบรกเกอร์นะครับขนาด 20 แอมป์นะครับ อันนี้นะครับจะเป็นฐานหลอดนะครับ อันนี้นะครับจะเป็นหลอดนะครับ E27 นะครับ 60 วัตต์นะครับ อันนี้จะเป็นนะครับชุดสวิตช์นะครับ ก็จะมีหน้ากากมีบล็อก แล้วก็มีสวิตช์ทางเดียวนะครับ แล้วก็อันนี้นะครับเป็นเต้ารับนะครับสามตานะครับที่มีกาวนะครับ ต่อมานะครับจุดต่อนะครับ อันนี้สีดำนะครับ เราจะกำหนดเป็นลายนะครับ เป็นสายที่มีไฟนะครับ สีส้มนะครับจะเป็นนะครับ neutral นะครับสายที่ไม่มีไฟนะครับจุดนี้นะครับของหลอดไฟก็จะเป็นไฟนะครับ อันนี้จะเป็น neutral นะครับ ตรงสวิตช์นะครับ ตรงสวิตช์ตรงนี้จะเป็นการนะครับจุดต่อไฟนะครับ เอาไฟมาคอยที่ตรงท้ายสวิตช์นะครับ แล้วก็จ่ายไฟจากจุดสีส้มนี้นะครับ มาที่หลอดนะครับ แล้วทีนี้จุดนี้ก็เป็นจุดลายนะครับ จุดที่มีไฟนะครับ อันนี้ก็จะเป็นจุด neutral จุดที่มีไฟ ก็จะดึงไฟมาจากท้ายนะครับ ท้ายเบรกเกอร์นะครับ โอเคครับ ต่อมานะครับ เราจะมาต่อทั้งวงจรแสงสว่าง แล้วก็วงจรเต้ารับนะครับ อันดับแรกนะครับ เราจะต่อเป็นวงจรเต้ารับก่อนนะครับ ง่ายๆนะครับปึ๊บนะครับ เสียบไฟนะครับ ตรงท้ายเบรกเกอร์นะครับ ตรงจุดลายนะครับ ลายใส่ลายนะครับ แล้วทีนี้นะครับจ้ำออกจากท้ายเบรกเกอร์ neutral นะครับ จุด neutral นะครับ เสียบเข้าที่นะครับ จุด neutral นะครับ แล้วทีนี้เราจะมาต่อวงจรสวิตช์นะครับ วงจรแสงสว่างนะครับ เราจะดึงไฟจากจุดท้ายนะครับ ท้ายเต้ารับก็ท้ายเบรกเกอร์นะครับ เราก็มาจำที่นะครับ เอาไฟมาเข้าตรงท้ายสวิตช์นะครับ แล้วนะครับ เราจะนำไฟนะครับ เราจะนำไฟจากหัวสวิตช์นะครับ มาเสียบที่นะครับหลอดไฟนะครับ แล้วจุด neutral นะครับ เราจะจ้ำจุด neutral นะครับ มาเสียบกับนะครับ มาต่อกับตรงนะครับ neutral เหมือนกันนะครับ โอเคครับ ทดสอบวงจรเลยนะครับ เอาเบรกเกอร์ขึ้นนะครับ เปิดไฟ ปิดไฟ เปิดไฟ แล้วก็มาทดสอบนะครับ ว่ามีไฟไหม ปิดไฟก่อนนะครับ มีไฟวงจรถูกต้อง มีไฟวงจรถูกต้อง ไม่มีไฟตรงจุดนิวตรัลนะครับ ไม่มีไฟตรงจุดนิวตรัลโอเคครับ อันนี้คือเป็นการต่อวงจรแสงสว่างและวงจรเต้ารับแบบพร้อมกัน ขอบคุณครับ